มาต่อกันคลิปนี้ครับ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับวิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์โทรคม พวกเราได้ เรียนรู้กันนะครับ ก็คือทฤษฎีนอร์ตัน จริงๆเนี่ยเทเวนินกับนอร์ตันนี่ก็เหมือนเหมือนกันแหละครับ แต่วิธีการมันจะต่างกันนิดเดียวนะครับอ่ะทฤษฎีของนอร์ตันมาดูครับว่าเขาให้ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับเขาบอกว่า ให้หา I short circuit คำว่า short circuit ก็คือลัดวงจร นะที่โหลดนะครับ และหา R Norton ทุกคนครับถ้าใคร ดูคลิปเรื่องของทฤษฎีของเทเวนิน R Norton หาเหมือนกันกับ R เทเวนิน คือคำว่าพูดง่ายๆว่า R Norton เท่ากับ R เทเวนิน ค่าเท่ากัน แต่ I short circuit ก็คือบางคนใช้คำว่า I I Norton นะครับ อันเนี้ยหาต่างกันกับ E เทเวนิน E เทเวนินเขาบอกว่าให้ Open Load ใช่ไหมแต่ I short circuit เขาบอกว่าให้ลัดวงจรที่โหลด ก็คือช็อต ช็อตที่โหลด อย่างเช่นตัวอย่างนี้เลยนะครับว่าเลยเนี่ยอย่างเช่นนี้ให้หากระแสที่ไหลผ่าน R หกกิโลโอห์มใช่ไหมครับ คือ ไอ โอ นะเวลาหา I short circuit I Norton เนี่ยต้องลัดวงจรมาเลยนะ ลัดวงจรมาเลย พอถ้าเราลัดวงจรเนี่ยเราค่อยหา I Norton หรือ I short circuit นะครับ อย่าลืมครับคำตอบที่ได้มาถ้าหาถูกนะ ถ้าหาถูกนะ กระแส จะต้องเท่ากับหนึ่งมิลลิแอมเหมือนเดิมนะครับจำไว้คำตอบนี้ต้องเท่ากับหนึ่งมิลลิแอมเหมือนเดิมนะครับนะสมัยผมเรียนเนี่ยสมัยผมเรียนอาจารย์ที่สอนผมก็ทำอย่างนี้แหละครับ สมัยโอ้นานมากแล้วร่วม เกือบสามสิบปีแล้วนะเกือบสามสิบปีแล้วเขาก็ออกข้อสอบข้อเดียวไม่มีกอไม่มี choice กอขอคองอเลยนะเนี่ยแสดงที่ทำอย่างเดียวครับ ออกข้อสอบข้อเดียวให้ทำทุกอย่างเลยครับคือ Kirchhoff mesh เอ่อ node การแปลงแบ่งจ่าย superposition เทเวนิน นอร์ตัน และก็การส่งผ่านกำลังไฟฟ้าสูงสุดเก้าข้อ เก้า ข้อครับ ทำเหมือนกับแต่เขาทำเขาโจทย์แค่ข้อเดียวนะมาดูเลยครับ อันนี้ก็คือการหา I โดยวิธีของนอร์ตัน เริ่มเลยครับ บอกแล้วว่าให้ให้หา I นอร์ตันก่อนใช่ไหมครับ ช็อตเลยครับ short circuit นี่ พอ short circuit เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นยังไง นี่ลัดวงจรเพื่อหาอะไรครับ นะเพื่อหา I short circuit ผมช็อตตรงเลยเนี่ยสีแดงๆเนี่ยผมช็อตตรงเลยนะผมช็อตตรงเลยนะดูนะดูนะฮะวิธีทำวิธีทำ ตัวอย่างสิบเอ็ดแล้วนะตัวอย่างสิบเอ็ดนะวิธีทำนะเนี่ย เพื่อหา I short circuit R Norton ไม่ต้องหานะ ถ้ากลับไปดูเทเวนินนะครับ เหมือนกันหาเทเวนินนะมีค่าเท่ากันนะอันตรงนี้ มาดูนะครับ ถ้าช็อตแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ คือนี่คือหกกิโลโอห์ม ตรงนี้คือ อ่าสิบสองโวลต์ ต่อมานี่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ปึ๊บ นะ อันนี้ก็คือหกโวลต์ สามกิโลโอห์ม วงจรคล้ายๆเดิมแต่ว่ามัน ช็อตช็อตแล้วไงตรงสีแดงช็อตแล้วไงพอช็อตเสร็จแล้วเอ๊ะ กระแส I short circuit หายังไง จะใช้กฎของโอห์มง่ายๆก็ได้ครับแต่อันนี้ผมจะลองใช้เมตรดู ลองใช้เมตรดูนะครับดูนะฮะเมตรก็วิธีการทำไงอ่ะ ผมก็วน loop สิอ่าผมตั้งชื่อว่าเป็น ไอ หนึ่ง อันนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น ไอ สอง แสดงว่าถ้าเราหา I short circuit I short circuit คือกระแสตามหัวลูกศรนี้นะจากรูปนี้ I short circuit มันจะเท่ากับ เฮ้ย I short circuit คือกระแสที่เราจะหาในทิศทางที่ไหลขึ้นเพราะฉะนั้นไอตัวที่ไหลขึ้นคืออะไร ดูฮะ ไอ สอง ไหลขึ้นเหมือนกัน แต่ ไอ หนึ่ง มันไหลสวนทาง I short circuit ก็ลบครับ เนี่ยแสดงว่าเราต้องหา ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง ให้ได้ก่อนนะครับหา ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง ให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นมาดูครับที่เมตร ไอ หนึ่ง ครับอ่าที่ ที่เมตรนะ ที่เมตร ไอ หนึ่ง นั้น ที่เมตร ไอ หนึ่ง นะครับเราดูจำได้ไหมครับมันวนผ่าน R กี่ตัวก็คือได้สมการมาเป็นหกกิโลโอห์ม ไอ หนึ่ง นะครับเจอเหล็กจ่ายแรงดันที่เป็นลบกลายเป็นย้ายข้างไปด้านขวามือเป็น บวก สิบสองโวลต์นะครับ นะ โอเคนี่คือ หา ไอ หนึ่ง ได้แล้ว ไอ หนึ่ง ก็คือเท่ากับอะไรครับ ก็ย้ายไปสินะฮะสิบสองโวลต์หารด้วยหกกิโลโอห์ม ได้ ไอ หนึ่ง ทันทีเลยครับดูดิสิบสองหารหกเป็น นี่สองมิลลิแอม ได้ ไอ หนึ่ง เฉยเลยนะเมื่อได้ ไอ หนึ่ง ครับ ต่อมาครับมาดูที่เมตร ไอ สอง เนี่ย ไม่ เมตร ไอ สอง ครับวนนะวนเมตร ไอ สอง ดูสิ ใช้ Kirchhoff voltage law นะครับ มีอะไรมี R แค่ตัวเดียวนะก็คือจะได้อะไรครับ อ่าสามกิโลโอห์ม คูณกับ ไอ สอง อย่างเดียวนะนะแล้วก็เจอเครื่องหมายบวกย้ายมาเป็นลบ หกโวลต์นะเพราะนั้นเราจะได้ ไอ สอง เท่ากับลบหกโวลต์หารด้วยสามกิโลโอห์มซึ่งก็คือลบ อ่าสองมิลลิแอม เนี่ยได้ ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง เพราะนั้นเมื่อได้ ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง เราจึงได้ I short circuit เอามาแทนค่าในสมการนี้ครับ I short circuit อ่าก็จะเท่ากับอะไรครับ มันบอกว่าเอา ไอ สอง ตั้งใช่ไหมฮะเอา ไอ สอง ตั้งคือ อ่า ไอ สอง คือเท่าไหร่ เอา ไอ สอง ก็คือ สองมิลลิแอมนะครับสองมิลลิแอม อ่าสองมิลลิแอมนะครับ อ่าติดลบด้วยนะติดลบสองมิลลิแอม บวกกับ นะ บวกกับลบขอโทษที ลบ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 ด้วยนะ ลบด้วย ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง คือเท่าไหร่ ไอ หนึ่ง ก็คือหามาได้แล้วก็คือสองมิลลิแอม นี่นะครับ อันลบสองลบสองก็กลายเป็น ลบสี่มิลลิแอม เราได้แล้วกระแสเท่ากับลบสี่มิลลิแอมนะครับนี่คือกระแส I short circuit นะครับกระแส I short circuit ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยกระแสทิศทางของกระแสเราสมมุติเราก็บอกแล้วว่ามันสมมุติเนาะมันแสดงว่าทิศทางของกระแส I short circuit เนี่ยมันต้อง ไหลลงนะครับไหลลงเพราะนั้นเราก็เอามาเขียนเป็นสมการเอ่อเขาเรียกอะไรนะวงจรเทียบเคียงนั่นแหละนะครับตรงนี้ก็จะเป็น I short circuit ก็มีค่าเท่ากับ สี่มิลลิแอม นะครับตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรครับ R Norton มีค่าเท่ากับ R Thevenin นะ R Norton มีค่าเท่ากับ R Thevenin คือสองกิโลโอห์มจำได้ไหมครับแล้วเราก็เอาไปต่อกับโหลด อาร์ แอล นะโหลด อาร์ แอล ซึ่งมีค่าเท่ากับ อะไรครับหกกิโลโอห์มเพื่อที่จะหากระแสที่ไหลผ่านตรงนี้คือ ไอ โอ นะ วงจรเหลือแค่นี้ครับ R สองตัวมีเหล็กจ่ายกระแสใช้ current divider circuit จำได้ครับเพราะนั้น ไอ โอ ใส่มันเลยครับ ไอ โอ ก็เท่ากับอยากหากระแสที่ไหลผ่าน R หกกิโลโอห์มครับอยากหากระแสที่ไหลผ่านตัวนี้นะฮะให้นำเอาอะไรครับ เอากระแสที่ไหลเข้ามาคือ I short circuit คูณกับ R Norton อ่าหารด้วย R Norton บวกด้วย R L นั้นแทนค่าไปครับ I short circuit หาได้แล้วคือสี่มิลลิแอม คูณกับ R Norton คือสองกิโลโอห์ม หารด้วย R Norton กับ อาร์ แอล คือบวกกันเลยครับสองบวกหกเป็นแปดกิโลโอห์ม สี่ สองเป็นแปด แปดตัดแปดนะครับกิโลตัดกิโลออกมาเป็นหนึ่งมิลลิแอม คำตอบยืนยันคำตอบเท่ากันไม่ว่าจะใช้วิธีไหนครับอันนี้เป็นการใช้ ทฤษฎีหรือกฎของ นอร์ตันนะครับในการหาค่า ของกระแสหรือหาแรงดันหรือหาอะไรก็ตามแต่เถอะนะครับโดยวิธีของนอร์ตันนะคล้ายๆกับของเทเวนินเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งครับแต่ถ้าโจทย์เขาสั่งให้ทำเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้เรื่องของทฤษฎีของนอร์ตันก็คงจะฝากไว้แค่นี้ครับเหมือนเดิมนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยให้กับเป็นกำลังใจให้กับครูเจียงสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ